เดี๋ยวช่วงนี้ครับจะพาไปดูสกู๊ปกันดีกว่านะครับข้ามไปเป็นข่าวสกู๊ปเลยเพราะว่านะครับสกู๊ปนี้มีความสำคัญมากเพราะว่าคุณพานุมัชชิมานะครับลงพื้นที่นะครับไปถึงกัมพูชาเลยนะครับโดยสโมสรโรตารี่อุบลนะครับร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตไทย
ค่ะ ค่ะ
ประจำกรุงพนมเปญครับจัดโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่นะครับโดยมีแพทย์ทันตแพทย์เจ้าหน้าที่นะครับสาธารณสุขลงไปตรวจรักษาโรคให้กับชาวกัมพูชา จะเป็นอย่างไรไปติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ครับ
ค่ะ
จากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในตอนรุ่งสางทำให้รถบัสของคณะแพทย์ต้องหยุดเดินทางในทันทีเพื่อวางแผนกันใหม่ เนื่องจากฝนทำให้เส้นทางดินลูกรังในระหว่างทางจากเมืองบานลุงซึ่งเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดรัตนคีรีไปสู่เมืองเวินไซที่ห่างออกไปประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร พื้นถนนแฉะกลายเป็นโคลนดินรถธรรมดาไม่สามารถขับผ่านไปได้โชคดีที่ทีมงานยังพอมีรถกระบะขับเคลื่อนสี่ล้อของฝ่ายกัมพูชาที่พอจะมากู้สถานการณ์ไว้ได้สัมภาระเครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ยารักษาโรคและเจ้าหน้าที่ทั้งหมดถูกลำเลียงเปลี่ยนถ่ายไปสู่รถตู้และรถกระบะเท่าที่จะสามารถจุลงไปได้ แล้วจุดเริ่มต้นของการผจญภัยก็ดำเนินต่อไป คณะแพทย์ทันตแพทย์และสาธารณสุขจากจังหวัดอุบลราชธานีรวม สี่สิบเอ็ด คน โดยการประสานงานของสโมสรโรตารี่อุบล และสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงพนมเปญได้เดินทางมาที่จังหวัดรัตนคีรีซึ่งเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศกัมพูชาห่างจากเมืองหลวงกรุงพนมเปญราวๆหกร้อยกิโลเมตร ทิศเหนือติดกับพื้นที่ตอนใต้ของสปป.ลาวและทิศตะวันออกติดกับพรมแดนประเทศเวียดนาม ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความห่างไกลจำนวนประชากรเบาบางและดัชนีชี้วัดทางด้านสาธารณสุขค่อนข้างต่ำ ซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานความช่วยเหลือแก่ราชอาณาจักรกัมพูชาในด้านการสาธารณสุขโดยเฉพาะโรคมาลาเรียให้กับจังหวัดนี้ รวมถึงอีกจังหวัดหนึ่งข้างเคียงกันคือมณฑลคีรีด้วย โดยมีผู้ประสานงานโครงการในกัมพูชาคือพลเอกณรงค์แสงชนะศึกรองสมุหราชองครักษ์และรองประธานคณะกรรมการโครงการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราชอาณาจักรกัมพูชาด้านการสาธารณสุขดังนั้นในโอกาสเฉลิมฉลอง หกสิบห้า ปีความสัมพันธ์ด้านการทูตไทยกัมพูชาจึงมีโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่จากประเทศไทยคณะนี้เข้ามาในพื้นที่นี้เป็นคณะแรก
ก็โครงการนี้จริงก็ริเริ่มโดยสถานเอกอัครราชทูตนะครับ แล้วก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากทาง กรมราชองครักษ์นะฮะ ซึ่ง ท่านรองประธานท่านพลเอกณรงค์ ซึ่งท่านก็เป็น รองประธานโครงการให้ความช่วยเหลือแก่พระราชอาณาจักรกัมพูชาของสมเด็จพระเทพรัตน์นะฮะ แล้วก็ทางสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี โรตารี่จังหวัดอุบลราชธานีเราร่วมกันนะฮะโดยหลักๆก็ ทางสาธารณทูตสนับสนุนในเรื่องของงบประมาณ ทั้งนี้ก็เพื่อ สร้างการทูตสาธารณะนะครับประชาชนไปสู่ประชาชน ก็นำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ทั้ง แพทย์ทั่วไปทั้ง ทันตแพทย์นะครับมาให้การดูแล พี่น้องชาวกัมพูชาที่อยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลครับ
ดูห้อง
จากจุดค้นถ่ายสัมภาระเปลี่ยนพาหนะรถยนต์ใช้เวลาเดินทางมาอีกประมาณสามสิบนาทีก็มาถึงตัวเมืองเวิร์นไซ แต่ก็ยังไม่ถึงที่หมายของเราดีนัก ยังต้องผ่านการข้ามแม่น้ำตนเลสารด้วยแพขนานยนต์ ทั้งรถทั้งคนซึ่งใช้เวลาตรงนี้ทั้งขับรถลงแพทั้งข้ามแม่น้ำอีกราวๆยี่สิบนาที จากนั้นเมื่อขึ้นฝั่งได้ก็เดินเท้าต่อไปอีกประมาณห้าร้อยเมตรก็ถึงสถานีอนามัยหรือศูนย์สุขภาพชุมชนอันเป็นจุดนัดพบของทีมแพทย์กับกลุ่มชาวบ้านที่มานั่งรอพวกเราอยู่ก่อนแล้ว ก่อนที่จะมีการตรวจรักษาและมอบสิ่งของต่างๆให้ชาวบ้าน ดูเหมือนว่าจะมีพิธีกล่าวต้อนรับและเปิดงานอย่างยิ่งใหญ่โดยหัวหน้าคณะคือนายวัชรพงศ์วัฒนกูลนายกสโมสรโรตารี่อุบล ท่านเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญนายณัฐวุฒิโพธิสาโร และนายทองสาวุนผู้ว่าราชการจังหวัดรัตนคีรี ซึ่งใช้เวลาช่วงนี้ค่อนข้างนานพอสมควร จากนั้นก็ได้ร่วมกันมอบถุงยังชีพให้กับชาวบ้านที่มารอรับเป็นครอบครัวซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นคนในวัยทำงานและผู้สูงอายุ ซึ่งหลายคนก็อุ้มลูกจูงหลานมาด้วย
โครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ Friendship for Health นี่นะครับเป็นการดำเนินงานเป็นปีที่สี่เป็นความร่วมมือระหว่างสโมสรโรตารี่และก็ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและก็โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ของจังหวัดอุบลนะครับ ความร่วมมือพวกนี้เป็นความร่วมมือด้านการแพทย์เคลื่อนที่ไปตามประเทศเพื่อนบ้านนะฮะที่อยู่ตามแนวชายแดนติดกับจังหวัดอุบลนะครับ สามปีแรกเราไปที่ลาวนะครับปีนี้ทางกระทรวงต่างประเทศทาง สถานทูตนะครับไทยในกรุงพนมเปญนะครับ อยากให้เรามาช่วยกันออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ที่จังหวัดรัตนคีรีกับมณฑลคีรีซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ยได้พระราชทานอนามัยไว้สองแห่งนะครับซึ่งยังไม่มีแพทย์มาออกหน่วยนะครับเราก็เลย ไปรวบรวมนะครับหน่วยแพทย์นะครับจากโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะครับแล้วก็มาจากวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรมาจากวิทยาลัยพยาบาลพระบรมราชชนนีนะครับแล้วก็ หน่วยแพทย์สาธารณสุขหน่วยแพทย์สาธารณสุขต่างๆตามอำเภอต่างๆมาช่วยกันออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ในครั้งนี้ครับ
บริเวณที่จะใช้ทำการตรวจรักษาโรคเป็นอาคารศูนย์สุขภาพชุมชนวีรชัยอำเภอเวิร์นไซ ที่สมเด็จพระเทพได้พระราชทานให้กับชาวบ้านที่นี่เมื่อปี สองพันสิบสาม ชั้นล่างตั้งเป็นจุดวัดความดันซักอาการในเบื้องต้นและจ่ายยา ส่วนชั้นบนก็ให้คุณหมอแต่ละคนประจำที่ห้องแต่ละห้อง ซึ่งบางคนก็จะได้โต๊ะทำงานไว้วางอุปกรณ์แต่บางคนก็อาศัยเตียงหรือเก้าอี้ที่พอจะมีเป็นที่วางอุปกรณ์ ซึ่งแพทย์แต่ละคนก็ไม่ได้ให้ความสนใจไปมากกว่าการพยายามซักถามเพื่อวินิจฉัยโรคให้ถูกต้องกับการรักษาและการจ่ายยา อีกอาคารหนึ่งซึ่งเป็นอาคารบ้านพักเจ้าหน้าที่ของศูนย์สุขภาพชุมชนก็ใช้เป็นที่ตั้งเตียงสนามสำหรับการทันตกรรม ในตอนแรกที่วางแผนกันไว้ คือให้คณะแพทย์พยายามศึกษาภาษาขแมรไว้ด้วย และใช้ล่ามชาวกัมพูชาที่เคยไปเรียนในประเทศไทยด้วยทุนของสมเด็จพระเทพที่พระราชทานให้มาช่วยในการซักถาม และสื่อสารกับผู้มาตรวจรักษาชาวกัมพูชาเอง โชคดีหน่อยที่พื้นที่แถบนี้ติดต่อกับชายแดนประเทศลาว เกือบทั้งหมดสามารถสื่อสารเป็นภาษาลาวได้ ซึ่งบรรดาหมอก็ใช้ภาษาอีสานสื่อสารด้วยเช่นกัน หรือบางครั้งหมอก็พูดภาษาไทย แล้วให้ล่ามอาสาสมัครช่วยแปลให้ชาวบ้านฟังเป็นภาษาเขมรอีกที แต่กระนั้นทุกอย่างก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด โดยเฉพาะการเรียกชื่อของผู้มารับการรักษา บางทีก็เพี้ยนไปจากชื่อจริงๆของเขา ก็เลยต้องประกาศหาตัวกันวุ่นพอสมควร
สำหรับ การวางแผนก็คงคล้ายๆกับการออกหน่วยในเมืองไทยนะครับแต่ว่าอาจจะต้องให้ความสำคัญเพิ่มมากขึ้นก็คือเรื่องของการสื่อสารนะครับซึ่งเป็นภาษาของกัมพูชานะครับซึ่งเราก็ได้รับความร่วมมือด้วยดีจากพื้นที่นะครับที่ได้นำล่ามนะครับมาช่วยเราในเรื่องของการแปลการสื่อสารทุกขั้นตอนนะครับเพราะฉะนั้นก็เรื่องการออกหน่วยจริงๆโดยประสบการณ์ของทางทีมแพทย์ไทยเองก็ค่อนข้างคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ
ครับวันนี้ค่อนข้างครบวงจรไหมครับ
ก็วันนี้ทั่วๆไปก็คือมีการตรวจนะครับการรักษานะครับแล้วก็การทำฟันนะฮะคนไข้น่าจะประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็สามารถที่จะรักษาได้ที่นี่นะครับก็มีส่วนน้อยที่อาจจะต้องส่งต่อเช่นคนไข้ที่เป็นไส้เลื่อนนะครับหรือว่าคนไข้ที่เป็นฟันต้องรักษารากฟันก็คงจะต้องมีการนัดแนะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับแล้วอย่างวันนี้เนี่ยพบคนไข้เป็นโรคอะไรมากที่สุดครับ
โรคที่มากที่สุดส่วนไหนก็เป็นโรคปวดหลังนะครับปวดกล้ามเนื้อปวดหลังเป็นหลักนะครับแล้วโรคที่สองนี่เจอได้บ่อยก็คือเรื่องของโรคกระเพาะอาหารนะครับทั่วไปก็โดยพื้นฐานของสุขภาพของประชาชนแถวนี้นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้อยู่นะครับ
ภารกิจของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่จากประเทศไทยในกัมพูชาครั้งแรกวันแรกแล้วเสร็จในเวลา สิบหกนาฬิกาพอดี หลังจากจ่ายยาให้กับคนไข้คนสุดท้ายเรียบร้อย รวมคนไข้ทั้งหมดในวันนี้ที่มาตรวจรักษาโรคทั่วไป สี่ร้อยแปดสิบสอง คน และถอนฟัน หนึ่งร้อยสอง คน ซึ่งเกินจากเป้าที่คาดการไว้ คณะทั้งหมดใช้เวลาไม่นานในการเก็บอุปกรณ์และออกเดินทางไปแบบเดิมเหมือนตอนที่มา เพียงแต่เป็นการย้อนจากหลังไปสู่หน้าเท่านั้นแสงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าในขณะที่กำลังข้ามแพขนานยนต์กลับออกไป แต่ภารกิจของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่หน่วยนี้ยังไม่จบสิ้น เพราะอีกสองวันข้างหน้าจะต้องไปตรวจรักษาโรคให้กับชาวกัมพูชาในอีกจังหวัดหนึ่งคือจังหวัดมณฑลคีรี ซึ่งแม้จะมีพื้นที่ติดกันกับจังหวัดรัตนคีรี แต่ความยากลำบากในการเดินทางมีมากกว่า ที่สำคัญชาวกัมพูชาที่นั่นพูดได้แต่ภาษาเขมรล้วนๆหรือภาษาชนเผ่าเท่านั้น ซึ่งทั้งหมอและล่ามก็คงต้องทำงานหนักมากขึ้นกว่าวันนี้แน่นอน ผานุมิชิมา โทรทัศน์ Nbt Ubon ราชธานี รายงาน